ส่วนของจมูกนะคะ ถ้าเป็นจมูก ด้านตรง เนาะ ก็เราจะเริ่มจากสามเหลี่ยมก่อนนะคะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วแบบเป็นเหมือนไอติมนะคะ เนาะ นะ ปึ๊บนะ แล้วก็มีผ่าครึ่งมานะคะ อันนี้นักเรียนต้องฝึกร่างเบาๆใจเย็นๆ หลังจากนั้นแล้วนักเรียนก็ใส่วงกลมจำได้ไหม วงกลม ซ้อนกันนะคะ ซ้อนกันลูกใหญ่ลูกเล็กประมาณนี้ อันนี้ด้านตรงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มใส่รูจมูกนะคะ เรารูปทรงจมูก วิธีการคือ ปีกจมูกแบบนี้ อันนี้เป็นปีกจมูกนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะมาใส่ปลายจมูกโค้งตามลูกกลมๆนี่แหละ แล้วก็ตวัดมาค่ะลูก ตวัดมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มาใส่ความเข้มไว้เลย นะ ก็จะมีข้างล่างตรงนี้นะ ปัดเบาๆค่ะ เบาๆ ไล่มานะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ปัดเบาๆ จากเข้มไปอ่อนนะคะ เสร็จแล้ว นะ เสร็จแล้วเราก็มา แลเงาข้างล่าง เราเว้นขาวไว้เหมือนที่คุณครูเคยสอน อันนี้เป็นแสงเนี่ยเข้ามาแนวตรง และข้างบนนะคะ ลักษณะแบบนี้ นะ ลูกกลมๆของเราก็จะเป็นอย่างนี้ นะ มันก็เหมือนเราอย่างเงี้ย นะ แล้วก็มีแสงเข้ามานะคะ แสงเข้ามาแล้วเราก็เวลาแรงเงา นะ ก็จะเกิดเงาตรงเนี้ย นะ จะเกิดเงาข้างล่าง ใช่ไหมคะ เกิดเงาข้างล่างที่เป็นวงกลมแบบนี้ นะ แล้วก็จะเกิดเงาตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวสักหน่อยลูกชายครูจะขึ้นมานะ เนี่ยนะคะ จะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยนะ เพราะครูอัดก่อนนอนนะคะ ตอนนี้ เวลาตอนนี้ก็น่าจะ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะ อ่ะ เห็นไหม คราวนี้มันก็จะมาใช้กับตรงนี้เหมือนกันนะคะ เราก็ต้อง แรงเงาในส่วนตรงนี้ เว้นขาวนะ จากที่วาดรูปวงกลมอันนั้นไปแล้วนะคะ นะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้นิดนึง มาใส่ตรงนี้นิดนึง แต่ว่าอย่าเยอะนะคะเพราะว่ามันจะกลายเป็นจมูกที่เปื้อนฐานนะเนาะมันจะดำไป เบาๆ ปึ๊บ ทีนี้เงาตรงนี้ค่ะมันก็จะมาใช้กับตรงนี้เหมือนกันนะ ข้างล่างคือเราเว้นขาวไปแล้วนะคะ เว้นขาวไปแล้วมันก็ใช้ได้แต่เราจะมีตรงนี้ค่ะก็เรียกว่า ตรง เขาเรียกอะไรปาก มุมปากเนี่ยนะคะกับจมูกตรงเนี้ย น้ำก็จะผ่าครึ่งมาตรงนี้เหมือนกัน นะคะคราวนี้แสงอ่ะมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เงาโทษเงาจะอยู่ประมาณนี้ นะคะ ระบายให้เป็นอย่างนี้นะคะอย่าระบายอย่างนี้นะจะกลายเป็นขนจมูกเลย นะคะ เสร็จแล้ว เบาๆนะแม่อัดคลิปอยู่ ต้องบอกคุณลูกนะคะ
โอเคครับ
ครับ
ไม่สวยจังเลย
โอ้สวยจังเลยเนี่ยแม่สอนพี่นักเรียนอยู่ ครับ อันนี้ที่จะไปรับกับปากนั่นเองนะคะเดี๋ยวปากก็จะเป็นคลิปต่อไปนะคะเนี่ยคุณครูทำโครงร่างรูปร่างรูปทรงไว้ก่อนนะคะแต่ตรงนี้ก็จะเป็นเงา ของ มุม ตรงกลางของปากเนี่ยเขาเรียก เอาไว้เป็นร่องน้ำมูกไหลเนี่ยนะคะ ครูเรียกว่าร่องน้ำมูกอะ <laughs> เนาะ แล้วเสร็จแล้วตรงนี้ค่ะ ตรงเนี้ยมันก็จะมาเชื่อมกับลูกตา นะตรงเงาตรงนี้นะคะก็ แรงเงาเบาๆอย่างนี้ เวลาสำคัญนักเรียนจะร่าง อะไรอ่ะต้องร่างเบาๆนะเห็นไหมสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยเบาๆเพราะเราจะมาเน้นหนักทีหลังนะค่ะ เช่นเดิม cotton bud จ้า
ผมปั้นจะผ่านแล้วแม่
cotton bud นะจ๊ะอ๋อพรุ่งนี้ตรวจผมมอต้นนะคะ ตรวจผมมอต้น จะผ่านไหม ขึ้นกับครู เราก็มาใส่เนี่ยค่ะเงา นะคะ นะ เป็นคุณครูมีลูกในวัยนี้ก็ต้องทำใจ นะเสียงเขาจะเล็ดลอดมาทำใจ <laughs> ไม่เป็นไรธรรมชาติที่สุด นะ ก็เราก็จะใช้คัตเติ้ลบัตนะคะ น้องปุ้นดูด้วยก็ได้ลูกนะ
โอเคครับ
ครับแต่ว่าไม่ส่งเสียงดังนะ นะคะ ภาพก็จะสั่นๆ ต้องปรับ เนี่ย ก็จะเริ่มเป็น เงาของจมูก นะด้วยคัตเติ้ลบัดค่ะ ทีนี้เราก็ได้แล้วนะ เรามาดูค่ะว่า เราจะใช้ ทิชชู่หรือสำลีนะคะสำลีตรงไหนดี ก็ตรงนี้แหละเนาะ ถูเลยค่ะ เอาสำลีถูขึ้นมาอย่างนี้เลย เห็นไหมรอยร่างก็จะหายไปโอ้ยจมูกนี้แบบไปทำอยู่ที่เกาหลีเลยนะคะเนี่ย เนาะ ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ทำได้ทำได้ ทำได้ด้วย มือเราเองนะคะ ไม่ต้องเจ็บตัวด้วย ไม่ต้องเสียตังค์เห็นไหมดั้งลอยแล้ว ดั้งลอยมาเลยนะคะ เห็นไหมคะแต่เน้นให้เน้นตรงมุมตรงนี้ไว้นะคะ เพราะมันจะไปเชื่อมกับตา โอเคนะคะ คลิปต่อไปก็จะเป็นปากค่ะ เนาะ